คนวันนี้เดิมนะครับ เมื่อวานเราเล่นถึงด่านสิบนะครับ แต่ผมไปเล่นนอกรอบมานิดนึงถึงด่านสิบสี่แล้ว คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินนะครับ คลิปนี้ เออ เติมพลังงาน โอเค ไป เล่นกันเลย วันนี้เราจะมาลุยบอสกันนะครับ เราต้องผ่านให้ได้ ผมเบาเสียงลงแล้ว ไอเสียงเกมเออ ไม่น่าดังเท่าเมื่อวานแล้วนะ เมื่อวานแทบไม่ได้ยินเสียงผมเลย แล้วใส่เพลงประกอบเข้าไปอีกนะ วันนี้น่าจะได้ยินเสียงผมดังขึ้นแล้วนะ ผมว่าพยายามพูดดังขึ้นอยู่ตอนนี้ เอ้ย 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 เดี๋ยว เริ่มไม่ไหวละ เริ่มไม่ไหวละ อือ โอเค อ๋อ แล้วก็ผมได้กิ้งก่ามาด้วยนะครับ ตัวใหม่ อ่า เมื่อกี้ได้กล่องยาหิวเลือด กิ้งก่ามันจะช่วยกินแมลงพวกนี้ โอเค แล้วก็ไม่ต้องยิงให้เปลืองกระสุน เอ้ย ไม่เปลืองดิกระสุนอันนี้มันไม่ ไม่มีจำกัด อ๋อ แล้วก็ปืนใหม่ ไหนลองดูสิ ยิงไม่เร็วเท่าอันนี้ แต่ damage ก็ใช้ได้ เออเออ ไม่ ไม่ ไม่ได้ใจรู้ โอเค จะเปลี่ยนปืน ปืนนี้ดีสุดละ อือ เดี๋ยวเข้ามา โอเค ใกล้จบด่านละ เวฟสุดท้าย ไม่มีอะไรเลยอะ เดี๋ยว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 ผมไม่ได้จะวาดอะไรทั้งนั้น เออ มาเล่นต่อ เดี๋ยวยายยายเอาอันนี้ไป มุมนี้ ตัวถ่ายเอาไว้ตรงมุมนี้พอ เดี๋ยวไปกดโดนอะไรอีกเมื่อกี้ โอเค มีอะไรอัปเกรดได้บ้าง ไม้เออ จะได้อึดขึ้น ฐานจะได้อึดขึ้น ไปต่อ อันนี้ด่าน ยู เอฟ โอ นะครับ ไม่น่ามีอะไรมาก ก็แค่โดนดูดของไป ผมก็ใช้ปืนอยู่แค่อย่างเดียว แล้วก็แทบไม่ใช้ตัวช่วยพวกนี้อยู่ละ จะยิงไปหน่อย เพื่อความสะใจ เมื่อวานคลิปมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมเลยตัดส่วนหนึ่งออกนะ ส่วนตรงต้นต้นคลิปอะ ส่วนเพลงเพลงประกอบฉาก ประกอบคลิป ก็มันไม่ติดอยู่แล้ว เพราะว่าผม เอามาจากแอปตัดต่อ แน่นอนว่าแอปตัดต่อมันเอาไว้ทำในเอาไว้ทำลง YouTube ลงอะไรอยู่แล้ว มันก็จะไม่ใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน ไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่ไม่ใช้ เออ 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 เฮ้ย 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 เยอะกันจังว่าใส่หมวกเหล็กกันด้วย ยิงยาก โอเค ไปต่อ ผมเผลอกดใช้ตู้เย็น โดยที่ไม่จำเป็น ผมจะยิง ยู เอฟ โอ ด้านบนเมื่อกี้ อือ ทำเปลืองของหมด ฮะ อันนี้กระสุนหมดแล้ว เอาไม่ใช่ โดน โดนขโมยลืม เออ เกลียดไอตัวยิงปืนนี่มาก ออกไป เอ้ย มันจะเยอะไปไหนเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เอาระเบิดไป เออ เออ โอเค อ่า ได้ของคืนแล้ว เดี๋ยวโฆษณา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เออ เออ ปลดล็อกด่านแบบยากขึ้น กลับไปเล่นได้ แต่ไม่อะ ขี้เกียจ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินด้วย เอาไว้ตรงนี้ดิ เออ โอเค เหมือนด่านนี้ยังมีแต่เต่าหรือเปล่า น่าจะใช่ เพราะว่าเหมือน ชื่อด่านมันเป็นอะไรไม่รู้ อะไรนี่แหละ เทอร์โทเต่าอะไรนี่แหละ ก็ต้องมีเต่าเยอะ หรืออาจจะไม่มีตัวอื่นเลยก็ได้ ผมว่าไม่น่ามี เต่ามันอึด นะ โอเค ไม่ไหว ไม่ไหว เอาระเบิดไป มันจะเยอะไปไหนวะ เอาเออ เผาไป จบ อ้าว ไม่จบ เหลือตัวหนึ่ง เอ๊ะ ยังเหลืออยู่ ยังมีเวฟ น่าจะยังมีอีกเวฟสองเวฟ อ่า นี่น่าจะเวฟสุดท้ายแล้วล่ะ อย่า อือ ระเบิด อย่าเข้ามา โอเค ไปต่อ ด่านสิบเจ็ด ด่านก่อน ด่านบอสนะฮะ โอเค เออ ไม่น่ามีอะไรนอกจากจระเข้ใช่ไหมนะด่านนี้ ไม่มีอะไรเลย จระเข้อย่างเดียวเลย มาเป็นฝูงๆ อ่ะ จระเข้อีกแล้ว เออ แต่มันเพิ่งเริ่มด่าน น่าจะมีตัวอื่นแหละ ผมจำไม่ได้นะ ผมเคยเล่นเกมนี้อยู่แต่จำไม่ได้แล้วแต่ละด่านมันเป็นยังไงบ้าง อืม เฮ้ยเฮ้ยเกือบ เฮ้ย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  แล้วนี่อะไร เอา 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 ตกเขียนไม่ต้อง โอ้ โอ้ แป๊บหนึ่ง เออ โอเค เล่นต่อ เอ้ย เนี่ยไม่เจอจระเข้จริงด้วย โคตรเยอะเลย เออ ตายให้หมด เอา กดตัวนี้ได้ไงวะ มันอยู่ตรงเอ้ย เอ้ย ตาย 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 เออ นั่น โดนเผาไปให้หมด เออ นอตู้เย็น เอา โอ้โห เสียตู้เย็นฟรีเลย นิ้วไปโดน เอ้ย ไม่ได้จะหยุดคลิป ไม่ได้จะอะไรทั้งนั้นแหละ ผู้ติดตามต้องเท่าไหร่ถึงจะได้เงินวะ โอ้ โอ้ แต่ผมไม่ได้ จะเอาเงินผมทำคลิปเพื่ออะไรไม่รู้เลยแต่ เฮ้ย เฮ้ย จะตายแล้ว จะตาย ไม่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 บายไม่เขียนไม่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  no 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 เอิ่ม ค้าง เรียบร้อยเกมค้าง แล้วคือผมต้องเล่นด่านเมื่อกี้ใหม่ โอ้เสียวลามาก ป่าเอ้ย งั้นผมตัดไปตอนผ่านเลยแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถึงเมื่อกี้ผมไม่ ไม่ค้าง ผมก็ต้องเล่นใหม่อยู่ดี เพราะเมื่อกี้ผมแพ้นะ เอาละ คราวนี้เราจะไม่ประมาท ตัวช่วยหมดแล้วอ่ะ เออ โอเค เจอกันตอนผมผ่านแล้วกัน โอเค ผมผ่านแล้ว รอบ เออ แค่รอบเดียว ไอ้สองรอบดิ โอเค ซื้อกระสุนเพิ่มด่านต่อไปบอสละ เป็นบอสบีเวอร์นะ จำได้อยู่ ด้วย ด้วยด่านบอสบีเวอร์ โอเค เริ่มมาก็เป็นบีเวอร์ถือเลื่อยธรรมดาก่อน ยังไม่ถึงบอส อืม ทำไม ทำไมเลื่อยมันสีแปลกๆวะไอ้ตัวนี้ เฮ้ย เอ้ย อืม โอเค ใกล้ได้เจอบอสละ มาดิ ตายหมด เออ เออ โอเค บอสยัง อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้ว บอสแน่นอน ยิงไปก่อนเลย โห ผมยิงตั้งแต่ตรงนู้นเลือดแทบไม่ลดเลย มันจะโกงไปไหนเนี่ย เอาระเบิดไป เอาระเบิดไป ตู้เย็นด้วย เอา เออ นั่นแหละ แช่แม่งไว้ก่อน อุ๊ย เผื่อพูดคำหยาบ โทษทีครับ แช่ อือ อือ เอาไปเลย สองอัน เอาล่ะ มันใกล้ตายละ เดินช้า มันต้มเตี้ยมเว้ย ต้องจัดการมันได้แบบง่ายๆแน่นอน เฟซไว้ก่อน โอเค เหลือเลือดนิดเดียว ไหน เฟสเฟส โอเค ได้กระสุนเพิ่มยิงตาย เออ yes ผมชนะแล้ว ฮู้ ไม่ได้ยากเลย เอาล่ะ งั้นคลิปนี้ก็คงแค่นี้แหละ ฮู้ผมเกือบหยุดคลิปไม่ทันเมื่อกี้ ถ้าเกิดหยุดคลิปไม่ทันผมต้องตัดช่วงนั้นออก อ่า ไม่เป็นไรช่วงเล็กๆ มันมีเพลงนะครับ งั้นติดลิขสิทธิ์ เมื่อกี้มีเพลง ปิดไม่ได้ด้วย อันล็อก อ่า ด่านต่อไปแล้ว เอ้า เดี๋ยว อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ด่านต่อไปแล้ว เออ บอสตัวต่อไปต้องไปอีกกี่ด่านวะ วอด สี่สิบเลยเหรอ เกิน โอเค งั้นคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย